สี่ห้าส่วนผ้าป้ายส้มนะคะเพิ่งลงวันนี้เลย ใครที่รออยู่นะ มาแล้ว ราคาเดิมเพิ่งลงเมื่อเช้า สองพันเก้าร้อย บาทนะคะ เดี๋ยวขอดูก่อน งานขายดีตลอดทั้งปีนะคะงานนี้ เอฟ ซี นางเยอะมาก
เหมือนเดิมสวยเหมือนเดิม
ลงสดๆเลยเมื่อเช้าใครดูไลฟ์ลงของนะคะเห็นของเพิ่งมานะเพราะว่าหมดไปแล้วนะคะ หมดแล้วอ่ะลูกค้าประจำเยอะงานนี้
อุ๊ยสวย
ออกแบบเออ บางตัวก็เป็นลงเป็นลายอะไรอย่างงี้บางตัวก็สีแบบคุมโทนลีค่ะ
ด็อกเกอร์
เอลดีด้วยนะพี่ไซส์อาจจะอยู่ประมาณสามสิบถึงประมาณสามสิบหกบวกลบ ไซส์กำลังดีขายง่าย
ตัวนี้น่ารักค่ะบาน
พี่ดูความสะอาดนะคือ body อะไรอ่ะคุณพี่ธนพรงานอะไรเอ่ยใครรับรีวิวใครส่งฟรีนะคะแก๊ป กระสอบใหม่ค่าขนส่งจ่ายปลายทางนะคะอันไหนขายดีก็แบบ อยากจะให้ทุกคนเอาไปขายดีเหมือนกันเนาะพี่น้องงานนี้มันขายได้ทั้งปีอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะหน้าอะไรหรือดูอะไรอย่างงานนี้ขายดีตลอดอยู่แล้วนะ
ตัวนี้สวย
โอ้ยเจคิวตัวนี้ ไม่ว่าจะหน้าร้อนหรือหน้ารักก็ขายได้นะคะ
หน้าหนาว
อ๋อหน้าหนาวเหรออืมนึกว่าน่ารัก
โอ้ตัวนี้น่ารักอีกแล้ว
ดูความป้ายห้อยของเขา ไม่เป็นสองรองใครแน่นอนป้ายนี้
มึงเขายังมีโปรอยู่ปะวะ
โอเลยวะ
โปรเหนียง
ไปดิ
กูอยากเอาตรงนี้ออก
เดี๋ยวหมอจะบอกตรงนี้ด้วยนะคะ
หัวด่าแล้วเนี่ย
ก็ด่ากลับดิ มันห่วงไง มันกลัวมึงสวยไง
หมดยังไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย
มันกลัวมึงสวยแล้วก็แบบหึงไง ความสวยเป็นเหตุสังเกตได้นะคะ <laughs> รีวิวส่งฟรีนะคุณพี่จ๋า งานอันไหนขายดีก็พยายามย้ำๆให้ลูกค้า ลูกค้าจะได้ขายดีเหมือนกันเนาะ
นี่ ลี เอาลูกใหม่ให้ เป็นเพราะอะไรวะ ลูกค้าสมัยนี้ เดี๋ยวจะบอกมึงรีโพสอะไรบ้าง
ป้ายค่ะน่ารักมาก เป็นลายดอกไม้นะคะ อะไร กางเกงเอวยืดเหรอคะรีวิวค่ะ เอาเป็นยีนหรือเป็นผ้าดีคุณพี่จัดให้
ไม่รีวิวเลยอ่ะ
อืมเนี่ยลูกค้าถามแล้วเนี่ย เป็นผ้าก็
บ้า
มีดิมา
หมดเกลี้ยงเลยตอนนี้เอามา
มาพรุ่งนี้อ๋อ
ซี เค
อะไรมีเยอะวะตอนนี้ เออมา เอลกางเกงีเอลยืด
ล
ยู เอส ซิมบ้า ผ้า
คอตตอนหรือว่าผ้าโพลี
ตู้ซิมบ้าใหม่แล้วนี่ ผ้าคอตตอน
คอเหรอ
เออ ใกล้แล้ว เดี๋ยวต่อไปรีวิวเอลยืดจ้ะ ดูดิบางตัวเป็นลายสกอตน่ารักมาก
งานดีนะใส่แบบทำงานพนักงานออฟฟงออฟฟิศเนี่ยขายได้หมดธรรมดาแม่บงแม่บ้านเดินตลาดขายได้หมดนะ
งานค่อนข้างดี ถ้าไม่ดีไม่ขายมาสองปีนะคะ ป้ายนี้
ไม่เคยได้ถ่ายรูปเลยเนาะ
อืม ไม่เคยเลย
เออถ่ายรูป
Dockers เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียตีให้ สิบเปอร์เซ็นต์พอจ้ะ
เนี่ยป้ายห้อยเยอะเลย
งานค่อนข้างสะอาดนะพี่ บางแค่เลือกมาแค่สามป้ายนะ ถ้างานเป็นงานสี่ห้าส่วนนะคะ จะมีป้าย จิงโจ้ ป้ายส้ม แล้วก็ป้ายแพนด้านะคะ เพราะว่าป้ายที่เราบริษัทที่เราเลือกมาเนี่ยงานค่อนข้างดี ลูกค้าติดและซื้อซ้ำกันเยอะมากนะคะ ต้นทุนมันถูกกว่าพี่กระสอบมัน สี่สิบห้า โลนะ มันเฉลี่ยประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ ตัวบวกลบนะคะ
Dockers จ้ะ อะไรวะ จบเฉย
อย่างเงี้ยโทรศัพท์พี่เอง่วงนอน เนี่ย ดูความป้ายห้อยค่ะพี่ ดูความป้ายห้อย ดูความใหม่ ต้นทุนประมาณ ยี่สิบ เนี่ยนะ บางตัวมันเป็นเอวอย่างเงี้ย หายากนะนี่เอวยืดๆอย่างเงี้ย
โคตรเซย
น่ารักมาก ตัวนี้มีแบบว่าเป็นเชือกผูกให้ด้วยนะคะ นี่ ดีเทลเท่ๆไปเลย
น่ารักนะนี่ มี Dockers หลายตัวเลย เนี่ยลายแบบชิโนริอะไรอย่างเงี้ยนะ ใส่สวยๆ
สวยๆเลิศๆป้ายห้อยอีกแล้ว ดู detail ค่ะ เก๋มาก ปลายขานี่แบบเลิศ พี่ผ้าค่อนข้างดีนะคะ บอกเลยบางตัวดีกว่างานมือหนึ่งอีกนะ ผ้ามือสองอ่ะมันเป็นงานนอกนะคะคุณพี่ค่อนข้างดีเลย ตัวนี้เป็นสีดำแต่เป็นแบบว่าลายลายอย่างเงี้ย ดูแบบดูผู้ดีมากอ่ะตัวนี้ ลายสกอตก็มีบางตัวเป็นสีคุมโทนนะคะ ป้ายห้อยอีกแล้วป้ายห้อยเยอะด้วย
ดีอ่ะงานดีผ้าดีเนาะใหม่ เปิดกี่ลูกก็ไม่เนี่ย
ดูจ้ะ อันนี้สีแบบ ชมพูนุดนูดเนาะ ไซส์กำลังดีคุณพี่ ไซส์จะเริ่มต้นประมาณ สามสิบถึงสามสิบหก บวกลบ คือไซส์มาตรฐานหญิงไทยเลยนะคะ
ดูเดี๋ยวแบรนด์อะ
แก๊ปนี่
Dockers เอย Gap เอยแล้วคืองานดี ใครไม่เคยขายนี่แบบอยากให้ลองมากเลยนะ
อยากให้ลองคืองานนี้เป็นงานที่เราขายดีมาตลอดสองปีเลยนะคะ ป้ายห้อยอีกแล้วคุณพี่ ดูความใหม่ค่ะ ใหม่ถึงกล้าให้ดูใกล้ขนาดนี้นะคะ รีวิวส่งฟรีนะ กระสอบใหม่ค่าขนส่งจ่ายปลายทางนะคะ มีความปักเพชรตัวนี้ก็ออกแนวแบบเท่ๆอะ ตดอีกแล้วใช่ไหม
เดินสายเดินออกมาตั้งไกลแล้วนะ
ลมพัดเข้าหน้าเลย
อะไรเป็นลม
อะไรเป็นไรอ่ะ กลิ่นอะไรตีขึ้นมาฮะ ลีกแล้วโอ้ยมีแบรนด์ให้ลุ้นทุกกระสอบเด้อ
คนมีมารยาท ปวด
อุ้ย ดูสีขาวแล้วปลายขานางเป็นแบบดอกไม้นะคะ เนี่ยงานขายดีนะพี่ๆใครไม่เคยลองอยากให้ลองนะคะ ดูความเอวยืดเอวยืดอย่างนี้ทั้งกระสอบแคร์ก็มีนะ ราคาเท่ากันนะคะ
เอา ด่า
เพลงอะไรนี่
ดีๆก็ด่ากัน โอ้โหนี่แต่ปีสองพันสิบแปด สองพันสิบแปดเลยเหรอพี่เอ
สองพันสิบแปด มา อุ้ยน่ารัก น่ารักมากเลยตัวนี้
ลายฮาวาย อย่างนี้ไอเดม
เออ กูเห็นรูปมึงทำหน้าทำตา
ลุงเขาตลอด เน็ตไอดอล
บางคนนะพี่ลูกค้าประจำขายแปดสิบ ลดมากนะคะ ต้นทุนยี่สิบ ขายแปดสิบกำไรล่อไปหกสิบ <laughs> คิดดูกระสอบหนึ่งร้อยสี่สิบตัวจะเท่าไหร่นะคะ หรือบางคนก็เอาเร็วๆก็หกสิบ สองตัวร้อยก็กำไรเกินร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ ใครเน้นขายเร็วๆนะพี่นะ สั่งได้เลยนะคะ ต้นทุนต่ำกำไรดีจริงๆ ไม่งั้นเราไม่ขายมาถึงสองปีนะคะ งานนี้สนใจสั่งได้เลยค่ะ สองพันเก้าร้อย บาทนะ